นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่
เบื่อนะใช่ไหม งั้นต้องลอง
หนาไหมณดาหนาไหมล่ะ
โอ้
เอากล่องมาแล้ว เอากล่องใส่ขนมาแล้ว ไหนดูข้างหน้าดิ ได้ยังคะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วอึ๊บค่อยเกือบเป็นแผ่น
หลุดออกมาแล้ว อ่ะดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ไม่เอากลัวขาด กลัวขาดกลัวขาดมา
ไม่เป็นไรเขาออกมานี่ฝั่งนี้ใส่ฝั่งนี้แล้วมาเอาไม้มาให้แม่มา หลุดแล้ว เดี๋ยวมันไม่ติดกันนะได้อย่าพึ่ง มันไม่ติดกันเดี๋ยวมันออกมาไม่หมดไม่ใช่อะไรหรอกจับไว้จับไว้
เร็วๆให้เราเริ่มเก็บขน
ใส่เข้าไปในกล่อง อันนี้มีของซันซันด้วย
นี่หนูอยากลองปั้นหน่อย
ไม่ปั้นค่ะลูกไม่ปั้น เดี๋ยวค่อยปั้นทีเดียวนี่ อันนี้ของซันซันด้วยผสมกัน
เฮ้ยนุ่มจังเลยนุ่ม
อ่ะออกมาเทให้เพื่อนดูก่อน เดี๋ยวมันได้เยอะๆเราจะทำเป็นบอล
มันขนแมว
ทำเป็นลูกบอลขนแมว เห็นไหมผสมกันน่าได้ห้ามบีบนะบีบแล้วเดี๋ยวมันฟีบ เนี่ย นุ่มจังเลยอ้ายมันนุ่มจังเลย
คน
นุ่มจังเลย
ทนไม่ไหวแล้วอ่ะ
มันนุ่มจังเลย
อย่างนี้เอาไปทำเสื้อได้ไหมอ่ะ
ไป กัน
เอาไปทำเสื้อได้ไหม
เก็บ
มันก็เหมือนขนแกะแหละเอาไปทำเสื้อได้ไหม
โอ้ยทำไม่เป็นหรอกอ่ะปิดฝาปิดฝาแล้ว เดี๋ยวไว้ไปสางของซันๆมาเดี๋ยวให้มาดูอีก อันนี้เราจะเก็บไปเรื่อยๆ เอ้าซันๆมานี่มาเกาขนมาแปรงขนมา มาอยู่กับน้องนี่มา น้องยา พี่เพิ่งตื่น เอาณดาบอก ความวุ่นวายบังเกิดแล้วจ้า ความวุ่นวายบังเกิดแล้วจ้า
จริงก็
มันมากันครบทีมแล้วจ้า มันฟัดกันแล้วจ้า
ข้างล่างเนี่ยคือลาวาคุณต้องลงไปเพราะว่าคุณจะฟัดกันแบบนี้ไม่ได้
มาถึงก็ฟัดกันเลย มาถึงก็ฟัดกันเลย เนี่ยรอซันซันลงมาเนี่ยจะให้อาหารเปียกเนี่ย ไม่งั้นเดี๋ยวซันซันไม่ได้กินไง ส้มกินหมด ไอ้อ้วนมันจะกินหมดอ่ะอ้วนมันจะติดมาแล้ว แป้ง
ผมว่าพ่อน่าจะขัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พ่อ หนูอยากไปหาพ่อ แม่เก็บที่ให้ด้วยนะคะ พ่อหนูขอขัดตรงนี้ก็ได้ได้ไหม
นะ ไอ้ทำไม่ได้ทำไมอะเพิ่งไปไปไป จะปั้นจะปั้น หยุด อย่า คนเราสองคนนั่นแหละ อย่าจะปั้น จะต้องดูอะไร
อันนี้คืออะไรเหรอคะแผ่น
เอาขึ้นมานี่มา เอาขึ้นมานี่ เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา นี่ เหมียวขึ้นมานี่ เหมียวขึ้นมานี่ อยู่ไหน เอาขึ้นมานี่ทำหายแล้วเอาทำหายแล้ว อยู่ไหนอะ เอาทำหายไปไหนอะ เจอยัง เอ้าทำหายอะเดี๋ยวหาก่อนเอาอยู่นี่ ส้ม ส้มอยู่นี่ส้มเมียวเมียวอยู่นี่ อยู่นี่ อุ้ยหลุดอย่าให้หลุดสิให้มันเป็นก้อนเดียวกัน เอาขึ้นมาเอาขึ้นมานี่เอาขึ้นมานี่เรา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมานี่ ต้มแล้ว โอ้โห เล่นเบาๆดิ เออขึ้นมา สนุกโอ้โห เอาขึ้นมานี่เร็ว เร็วเอาขึ้นมา เอามานี่เอามานี่เอาเข้าไปอีกแล้วโอ้โหเอาเข้าไปทำไม เออเอาขึ้นมานี่ สนุกไหมชอบไหม ชอบอะดิอย่าไปเล่นดินสอเล่นนี่ดีกว่า ชอบเหรอ ซันซันให้ซันซันเล่นด้วยซันซันเมียวเมียวโอ้โหส้มกระเด็นอีกแล้ว เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา เอาเข้าไปอีกแล้ว เอาขึ้นมาบนนี้ ส้ม ส้มมาขึ้นมา ส้มมาเร็วซันซันมองละ ไหนอะส้ม ส้มเอามานี่ส้มมานี่เอามานี่ ส้มมาเล่นแบบนี้แล้ว เอามานี่ มาสั้นๆมา โหกัดจนมันเยินหมดแล้วเนี่ย นี่อยู่นี่ นี่อยู่นี่ ขนของตัวเองนั่นแหละ ขนของตัวเองนั่นแหละ เยินหมดแล้ว อย่าให้หลุดออกมา อันนี้ใครจะเอา อยู่นี่ส้มส้ม อยู่นี่ อ้าวโห พอละไปดีกว่าถ่ายไม่ทันเลย ถ่ายไม่ทันแมวเล่นเลย ส้มมามานี่ส้มมามานี่ ส้ม เอาขึ้นมา ล่วงเลย ล่วงไปนู่นแล้ว นู่นส้มเอาไปแล้วส้มเอาไปแล้วโอ้โหหมดกัน ล้มหมดเลย ไหนเนี่ย เฮ้ย เอามานี่ หายไปไหนแล้ววะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย จุ๊จุ๊